หนังสือ กระทรวงมหาดไทย ด่วนที่สุดที่ มท ศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสองทับว หนึ่งเก้าเก้าสอง ลงวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่อง แนวทางการจัดหาอาหารในการดำเนินการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด อ้างถึง หนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่ มท ศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสองทับว หนึ่งห้าห้าสอง ลงวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้กำหนดแนวทางปฏิบัติในการควบคุมเพื่อสังเกตอาการของผู้เดินทางกลับจากประเทศ ที่เป็นเขตโรคติดต่อหรือพื้นที่ระบาดต่อเนื่อง กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า กรณีองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดให้เป็นผู้ดำเนินการหรือร่วมดำเนินการปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ลักษณะและแนวทาง จัดการสถานที่ควบคุมเพื่อสังเกตการเริ่มป่วย กรณี ผู้เดินทางจำนวนมากกลับจากพื้นที่เสี่ยงสูงของกระทรวงสาธารณสุข โดยการจัดหาอาหารวันละไม่เกิน สาม มื้อ มื้อละไม่เกิน สามสิบ บาทต่อคน ความละเอียดตามหนังสือที่อ้างถึงนั้น กระทรวงมหาดไทยพิจารณาแล้วมีความเห็นว่า ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ ศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ สิบหก วงเล็บ สาม กำหนดว่า การช่วยเหลือประชาชนด้านการป้องกันและระงับโรคติดต่อ ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิจารณาใช้จ่ายงบประมาณช่วยเหลือประชาชนตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุขโดยอนุโลม ซึ่งประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องอัตราค่าบริการสาธารณสุข ของหน่วยบริการในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข พ ศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประกาศ ณ วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้กำหนดอัตราค่าบริการสาธารณสุขของหน่วยบริการในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขสำหรับประชาชนคนไทย พ ศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยกำหนดอัตราค่าอาหารสามัญ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อคนต่อวัน แต่เนื่องจากตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่ มท หนึ่งศูนย์หกศูนย์ห้าทับว หนึ่งเจ็ดหกห้า ลงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่อง แนวทางปฏิบัติในการใช้จ่ายเงินทดลองราชการเชิงป้องกันหรือยับยั้งภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด หรือโควิด สิบเก้า ได้กำหนดรายการค่าใช้จ่ายที่สามารถเบิกจ่ายจากเงินทดลองราชการ ตามประกาศกรมปกครองและบรรเทาสาธารณภัยเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการใช้จ่ายเงินทดลองราชการในเชิงป้องกันหรือยับยั้งภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินลงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม โดยให้เบิกจ่ายค่าอาหารจัดเลี้ยงเจ้าหน้าที่ของทางราชการและผู้มาให้ความช่วยเหลือ รวมทั้งประชาชนที่อาจได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภัยพิบัติได้ วันละไม่เกิน สาม มื้อ มื้อละไม่เกิน ห้าสิบ บาทต่อคน ดังนั้น เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถดำเนินการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเบิกค่าใช้จ่ายสอดคล้องกับประกาศของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยดังกล่าว จึงกำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดให้ดำเนินการหรือร่วมดำเนินการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า จัดหาอาหารและเบิกค่าอาหารสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและผู้ถูกกักกันในสถานที่ควบคุมเพื่อสังเกตการเริ่มป่วยได้วันละไม่เกิน สาม มื้อ มื้อละไม่เกิน ห้าสิบ บาทต่อคน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานต้องไม่ได้รับเงินอื่นใดจากทางราชการอีก จึงเรียนมาเพื่อทราบและแจ้งให้นายอำเภอทุกอำเภอทราบ พร้อมทั้งแจ้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตจังหวัดทราบและถือปฏิบัติต่อไป ขอแสดงความนับถือนายฉัตรชัยพรหมเลิศ ปลัดกระทรวงมหาดไทย กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น สำนักบริหารการคลังท้องถิ่น กลุ่มงานการจัดสรรเงินอุดหนุนและพัฒนาระบบงบประมาณ ค่ะ เท่านี้นะคะเพื่อนๆ